สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
งานเปิดตัว YAMI Live Thailand แอปพลิเคชันที่อัดแน่นไปด้วยความบันเทิงเต็มรูปแบบ รวบรวมทุกฟังก์ชันให้เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ โดยเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงออกโชว์ความสามารถ ปล่อยของอย่างสร้างสรรค์ บริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด ปิดลานสีฟ้าสยามสแควร์จัดงานเปิดตัว สร้างปรากฏการณ์ไลฟ์หมู่สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ระดมเหล่า วี เจ และอินฟลูเอนเซอร์มากกว่า ห้าร้อย คน ไลฟ์สดบรรยากาศภายในงานอย่างคึกคัก ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage YAMI Live Thailand ค่ะ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ผู้บริหารแล้วก็ผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อเรามาค่ะ แล้วก็ก็ดีใจที่ได้มาร้องเพลงด้วยค่ะ ได้โชว์ความสามารถตัวเองอีกด้านหนึ่งให้คนเห็นว่าเอ้ยเราก็ร้องเพลงพอได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เคยเห็นเบนร้องเพลงเลยนี่คืองานแรกที่รับงานร้องเพลง
คือปกติถ้าร้องก็จะร้อง cover ในยูทูบแล้วก็ร้องในรายการทีวี
อ่า
ซึ่งมันก็ผ่านการอัดนิดนึงเนาะแต่อันนี้คือสดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออซ้อมนานไหมคะกว่าจะแบบ
แต่ว่าก็
ค่ะ
มากันดี
ซ้อมเมื่อเช้า
<laughs>
เออ
เออแต่ว่าแอปนี้ก็น่าสนใจยังไงบ้างเบส
ค่ะ ก็คือแอปแอปแอป Yami คือเหมือนเป็นแอปที่ให้วัยรุ่นสาวๆ หรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าอยากหารายได้เนาะเราก็สามารถเข้ามาเป็น วี เจ ค่ะ แล้วก็ไลฟ์พูดคุยไลฟ์สไตล์เราโชว์ความสามารถเราค่ะ แล้วก็ได้รายได้ด้วย
อืม
หรือใครที่แบบว่าเฮ้ยเราอาจจะยังไม่กล้าก็โหลดแอปแล้วก็เข้าไปดูก่อนก็ได้ แล้วก็ลองเป็น วี เจ ดู
เหมือนเป็นพื้นที่ให้คนได้กล้าแสดงออก
ใช่เหมือนเป็นเอ่อแอปที่ทำให้เราหารายได้ได้ได้เพิ่ม แล้วก็กล้าแสดงออกมีความสามารถเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็มีหนุ่มๆหล่อๆเหงาๆก็เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ตรงกับไลฟ์สไตล์เราในการทำงานด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็ตรงเพราะว่าเราก็เป็นยูทูบเบอร์ซึ่งอันนี้ก็คือคล้ายๆกันแต่นี้จะเป็นเอ่อไลฟ์สดแต่ของเราจะเป็นการแบบทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต่างกันแค่นิดนึง
ก็เรียกว่าเป็นช่องทางใหม่ๆเนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นแอปใหม่ค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ
อ่า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ